หัวคิดหัวขวาม ทางบ้านเฮาหัวคิดหัวขวามพี่น้องเอ้ยทักทาย เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้ออยู่ทุกหม่องทุกบอนสบายดีเด้อ ตอนนี้กำลังเดินทางกับเคยเฒ่า สิพาครูบาไปเติมเลือด ครูบาเก อยู่วัดบ้านน้องแต่เด้อ โอ้ย ศรัทธา เป็นเงินเป็นคำกับของอ้ายแมทธิวทาง USA ตั้งแต่พูนละพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดพูนละ ก่อนทำนาอาโกยอาโกยหนทาง หมอเพิ่นโทรลงมาว่าตอนบ่ายก็เริ่มเริ่มเดินทางสิไปสู่เอาปลาล่องนำ การเดินทางนี่ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา มาแวะเอาของฝากเลยป้าเมาก็บ่ลงแต่รถดอกพี่น้องมันสิสาเนาะ แวะเอาข้าวสารน้ำปลาดำ มีเสาแพงปลาดำแล้วก็ป้าเมา อันสิฝากข้าวสารไปให้อันพ่อ พ่ออยู่เวียงจันทน์พี่น้อง พูนปลาดำก็เต็มสอบ สาวแพงก็สอบหนึ่งปลาดำก็สอบหนึ่งสอบข้าวสารน่ะนะ ป้าเมาน่ะ เศร้ากว่ากิโลเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ปีนี้บ่มาเนาะแบ่งไล่บอนไล่ถี่เด้ ว่าเรื่องอันข้าวน้ำซ้ำปลากันเนาะ พอน้องเนตรไปซอยเวียกกับแบ่งเขา แบ่งกันกินหั้นนะพี่น้องเนาะผู้เล็กผู้น้อย อ่ะเหียบห้อย โป้คือเผ็ดสงกอยู่
สบายดีพี่น้อง
มาหอดมาถึงแล้วจ้า
พาครูบามาเขาเลือดอีก
คือว่าเอาคอยแท้
ฮะ
<laughs> สีมเอาสบอเดียวนี่
เออ
โอ้ยมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องหอดมือหมอล่ะ
เออมา ออกมือหมอเลยพาอยู่กันพาครูบามาเขาเลือดอีกมื้อนี้ก็ได้
อืม ครูบาเกสร
ครูบาเกสรนั่นล่ะ
มามากันสามคนมีเคยเถ่าปอเมาแล้วก็ปลาลอง
มื้อนี้มากันสามคน
เปลี่ยนเปลี่ยนจากสาวเพลงเป็นเคยเถ่ามื่อนี่ซ้ำสีว่าวมื่อนี่ ซ้ำสีว่าวแล้วจะสิกลับเมื่อตอนใดจักโมงหะนะ
ยังบ่ฮู้ว่าจักสิทางจักสิเมื่อ
แล้วแล้วเด็กกับเมื่อเด็กเนาะ
ประมาณ
รู้สึกอยู่บ่ ครูบา
หึ
เวลาเลือดเขาก็รู้สึกเยอะ
บ่ก็ปกติเลยก็อันนั้นเด้
อืมได้ว่ามัน ได้ว่ามันแล่นตามมัน
บ่บ่บ่
ห่างกาย
บ่ได้
ได้ว่าแล่น
บ่ได้แล่นเออ
ได้ว่า
บ่บ่บ่
โอ
มัน้ก็ซื่อๆหั้นแหละ
ปกติเลย เออก็ซื่อๆ
อืม
ก็ซื่อๆหั้นแหละ
เคยเฒ่ายังไปซื้อของตอนนี้
เออ เลาเลาก็ อั่น ปล่อยไวอยู่
เอานอนพักผ่อนซะ บ่กวนดอก เอาภาพส่ำนี้แหละพี่น้อง สองนางนี่มานั่งเล่นเด้อสองนาง
อืม
นางป้ากับนางหลานพี่น้องเอ้ย
อืม
กินมะกล้วยอันอบกล้วยอบบ่ปะ
กล้วยอบแห้ง
มื้อนี้ชีวิตมันพลิกไปพลิกมามันหลายบ่อนมื้อนี้ มื้อนี้ซอดโรงพยาบาลเนาะ แต่ว่าบ่ได้นั่งในโรงพยาบาลดอกมาหานั่งเล่น
อืม
บ่ไปเผาแล้วยาคู่ให้เรานอนอยู่ผู้เดียวโลด
อืม
ไปจอบเอา เอาฮอดมือหมอแล้วให้หมอได้ดูแล
อืม
โอ้แซ่บไปเลยเนาะจักไผเฮ็ดเนาะ เขาอบบ่ป้าแม่
กล้วยอบอืมอบ กล้วยอบแห้งมี
มีเครื่องอบบ่ ป้าอบเป็นบ่
มันได้ค่ะมันปีกเครื่องอบก็ซื้อเป็นปีกมานะ
อีแพงมีเครื่องอบแต่มันอันเดียวกันบ่
หึ
มันมีเครื่องอบไก่นะ คนละอบบ่
มันคนละอบอันนี้มันสิพวกอบขนมอันนี้นะพวกอบอันเครื่องอบแห้งอบบักมี่อบอันหยังอันนี้อบกล้วยอบอันนั้นอบ
อืม อืมคักว่ะ อืม
เครื่องแห้งอะไรนะอืม
แซ่บแซ่บ
สิบพันบ่
อืม ซื้อมากินอีกเนาะ ผัดเมื่อซื้อห่อเมื่อกินอีกพุทธทง เมื่อนี่มันแซ่บเลยเลย
อืม
อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะบ้าน
อืม
อืม ก็คืออยู่เมืองไทยเนี่ยนะแซ่บหอม
อืม เครื่องอบกรอบอืม
อืม
กล้วยอบอืม
คักเลยเนาะ ทั้งพ่อท่าอ่อนมาดึงเอาสามถุง
อืม
ตุติดตุติดมาก็คือซื้อคือเฮาแต่ว่า หักตัวสีขาวก็มีแต่ปะ
อืม
อืม
สีขาวมันสิมันสิบ่เป็นกล้วยหามมาจากมันสีขาวอืม
เอาตัวนี้แล้วมันอ่อนหวาน
อืมมันเป็นกล้วยหามนะ ตัวหาม เสียงดังดำกระโหลกกระโหลก
ก็สิเว้าให้ F เว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำเนาะเป็น ศรัทธาหรือว่าเงินของอ้ายแม็กทิวที่เอามาเติมเลือดให้ ครูบาเกเนี่ยเนาะครูบาเกสรวัดบ้านน้องแตะเด้อพี่น้องเด้อ ก็จักสิอัน หักสิ จักสิอันนะเที่ยวหน้านี่ก็บ่มีละเบิดแหละ เบิดงบแต่เที่ยวนี่เพราะว่ารวมทั้งเบิดนี่เติมทงที่หกล่ะ ตอนแรกก็ของแม่เคียวเติมแต่ว่ากับยืมเงินใส่แล้วก็เอาของอ้ายแม็กทิวมา ใส่ให้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมคือกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะอ้ายแม็กทิว ทุกอย่าง ทั้งใส่ค่าอยู่ค่ากินค่าไปค่ามาเป็นเงินของอ้ายแมทธิวเบิด แล้วก็ทั้งอัน ป้าเมาแบ่งไป เบื้องต้นป้าเมาก็แบ่งไป รักษาทั้งเสาหลานแหน่แล้วก็ทั้งครูบาปองแหน่ซื้อยุกซื้อยาตั้งแต่เบื้องต้น แบ่งกันเนาะเพราะว่าตอนนั้นบ่สบายแฮงแบบเฮาก็จนลืมแบบมันวนหลายเฮาจนลืมถามข่าวนางหลานได้เป็นจังได๋เลย
อ้าว
เฮาถามตอนนั้นดีขึ้นแล้ว
อืม ก็ดีแต่ว่า
ดี ดีขึ้นแล้วเอ้ยเอ้ยว่าซั่น
อืม
แบบ บัดมันวนหลายมันยุ่งหลายนะ มันยุ่งหลายก็เลย ก็เลยบ่ได้ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซั่นดอก คงว่าดีขึ้นแล้วเนาะ นางหลานนะ มื้อนะก็นั่งค้ำว่านั่งค้ำจะไปน้อง พา มานางค้ำก็เอ้ยเอ้ยเพิ่นว่า เฮาคันเฮาเป็นแพ้เพิ่นว่า ผัดพ่วมหยงๆอยู่บ่ทั้งลูกค้าบ่ทั้งหยังแหน่ค้ำเอ้ยมึงไปหาหมอโลด คำเอ้ยมึงไปหาหมอโลดหม่องมันจบว่ะ ในสุขศาลาใกล้ๆนี่ว่ะไปเป็นเป็นภูมิแพ้ลมบ่หรือพี่สังแพ้อากาศบ่วะ
อืมแพ้อากาศป้ามัน
อันว่าสิไปขอ
จะจนชี้ตาจนหมุนหมดนี่นะขั้นตา
เออ อัน
ถ้าเอาลมมือลมเชียงแห้งนั่นแหละอืม
แม่นมื้อนั่นแหละเฮาขอกินยาเจ้าแหน่เอ้ยยาตัวเจ้าส่งให้น่ะดีวิ่งดีเวียนน่ะโอ้ยเสาหลังอันเสาหลังเป็นลมว่ายาเหลือน้อยเดียวเอาไปให้เสาหลังเบิดแล้วว่าบ่ทันซื้อมาว่ะ
อืม
ซื้อมาแต่ไทยเด้ยาหอมน่ะ
เออยาหอมของมันป้าอันนั้นยาหอมไทยยาหอมมันนั่นเด้อืม
อืมอันกาอันน่ะเด้
เออของป้าก็ใส่ตู้เย็นไว้
เราบ่ได้ซื้อซะ ไปโคราชวาง
ป้าไว้อืม
วางใดเพิ่นบ่ได้ซื้อ มาค่ำเด้เพิ่นสิย่างไปหานขายยา
มีอยู่ในอัน ของป้านะคือแบบกินเป็นเม็ดตาป้ามื้อนั้นมื้อสิลงไม่แห้งตาก็เป็นหยังเป็นหยังโลจนโปจนเป่าหมดนี่จนไปล้างหน้าภาษาเบียดแล้วไปล้างหน้าดูซะ
อืม
ป้าก็ไปล้างหน้ามาบ้านไปล้างหน้าล้างตา โล หูตาไปแล้วบ่จักว่ามันลมสิแห้งเออว่ะ
อืม บัดมื้อน่ะอีกบัดสิเล่าให้ฟัง เล่าไปแบบเล่นๆเนาะพี่น้อง สาวจอยอีกเพิ่มเพิ่มมา เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่า เอ็งคอเนี่ยยานางเพิ่นมีบ่เพิ่นว่า มันก็มีหั้นแหล้วอยู่นำปานวลเพิ่นว่า ซื้อแล้วไปให้ปานวลแกงเด้ บัดนี้เพิ่นเพิ่นย่างมารถตัวเป็นหยังจักรถเพิ่นเป็นหยังอีก บ่มีแต่ผู้คักๆเนาะว่ะ คันบ่เป็นหยังอ่ะบ่มีมาหากูคิดในใจ
อืม
ทั้งลูกค้าทั้งไปจักเนี่ยมันหยุ่งบ่ ปานวลเอ้ยเอายานางให้จอยนี่ว่ะ คือกระถึกหนึ่งน้องโบ้ยว่ะ
อืม
ปัดทั้งพ่อเพิ่นเขาอุกที่กับเพิ่นน่ะเงินก็หาก็มาแต่อันนั้นเนาะ เฮาก็ให้เพิ่นบ่หลายเฮาก็ บ่มีเงินบ่มีเงินหลายนะ
โอ้ย
มา ภาพ
บ่ได้หาชอบบ่ได้หาหยังแหง
อืม
นั่งตื่นมาก็มาบ่ได้เฮ็ดอิหยังนั่งก็โงก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไปเป็ดก็
เพื่อสิได้ขายบ่
อืมเพื่อสิได้ขายหมดข้าวซองกระสอบเลยนาง
อืมขายข้าวบ่ได้เรื่องเด้
จักเลยจังว่า อืม ลูกก็ซื้อมาให้เลี้ยงเออแม่เลี้ยงเบิ่งว่า
อืม
เป็ดนั่นตัวใหญ่น่ะสิบสองโตวผักแล้วตัวนึงบาดได้ชุ่มน้อยแล้วก็สิบกว่าโต
อืม อืม
น้อยก็ได้เป็ดไข่เพิ่นน่ะหาโต ถ้าก็ได้เก็บไข่มื้อละหน่วยสองหน่วยเป็ดไข่นะ
อืม พอได้กินบ่ป่ะ
อืมอืม พอได้กินเถอะว่ะ บัดข้าวเพิ่นว่าหมดซองสอบ
คันคันคันแม่นมันหลายได้ขายเลยเนาะ
อืมข้าวเพิ่นหมดซองสอบแล้วว่าซั่นป๊าดโธ่แม่หมดซองสอบหมดซองสอบเลยเด้ว่า
บักแสงมันเว้านี่แหละ
อืม
เว้าอีแม่เอ้ยเจ้าก็บ่คิดไหลนะบ่น่ะ เจ้าขายข้าวบ่ดีลื่นบ่น่ะ
อืม
เกลือไก่เบิดเป็นเท่าใดมันว่าสิได้บักแสง
อันข้าวซองสอบข้าวเปลือกนะหัวอาหารเดี๋ยวสอบหนึ่งนางเอ้ย
อืม
อืม จักมันสิได้
เจ้าไหลเบิ่ง
อืม หัวอาหารน่ะสี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อย
อืม เจ้าไหลเจ้าร่วมเจ้าร่วมบินไว้ว่าเจ้าซื้อบ่เถอะเป็นเจ้าขายไก่เบิ่งมันสิได้บ่
เลี้ยงไปแล้วเพิ่นว่าแล้วแต่ได้
คันเจ้าบ่ได้น่ะยกเลิกเจ้าจะไปเลี้ยงมันสมมันสอ
อืม อืม จังว่านั่นแหละ
อืม
ป้าสิบอกลูกอยู่สิว่านางเอ้ยคันชูบ่ได้อันของเฮาอันมีแต่เขาแล้วซื้อมาคันว่ามันบ่ได้บ่หยังก็ขายออกซะได้อลูกเอ้ยสิว่าแน่นี่แหละ
อืม อืมยุง อืม
อืม
ยุงหลายเลย
อืม ขายซะสิว่าแน่นี่แหละ ก็สิอยู่ไปนำไก่นำไก่กับเพิ่นไก่ลาดก็บ่เลี้ยงบ่ได้คันบ่ไก่จีเพิ่นนี่นะ
อืม
ไก่จีน่ะสองสามแม่กับไก่ผู้ สองสามผู้ มันอยู่หั่นแหละ
อืม อ่ะคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมคลิปหน้าขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเด้อ ตอนกลางเว้นก็ไปติดตามพ่อบ้าน บัดตอนตอนแลงๆผัดมาติดตามยาคู่บัดนี้ <laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อขอให้อ้ายแมทธิวอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขอ้ายเฮงๆปังๆได้เด้อ
ให้ร่ำให้รวย
อืมอย่าร่ำให้รวย พร้อมทำเอฟซีทุกคน
อยู่ดีมีแห้ง
หน้าจนหมาด